วันรับ
เก่าดีไม่รู้ที่
ขายของ เปล่าเปล่า
ปกติหรือเปล่า
เปล่าเปล่าบอกว่าไอ้นี่หิว
อืม
คนร้านน้อย
จริงดังสะท้านเลย
ดังดี
เออ ใส่ถุง เปิดเท่าไหร่
สามบาทแล้วเนี่ย
สวัสดีครับพี่พี่อ่าวันนี้พระ พระบ้านน่าเก็บ Amulet นะครับ พามาที่สนาม พระไม่ใช่สนามสิเขาเรียกตลาดนัดอ่าวัดรัตนไตรนะครับ จังหวัดเพชรบุรีเนาะ อ่าเห็นอ่าพี่แผงพระที่จามจุรีบอกว่าเขามี เขามีอ่าพวกแผงพระมาเปิดด้วยอ่ะลองมาดูครับว่าเราจะได้อะไร เผื่อมีหลุดบ้างนะครับผมไปไปเลย
เออเลิกกี่โมง
โอเค ดูกันครับ
เผื่อได้กลับบ้านก่อน
สายหลวงพ่อคูณ
เออเผื่อได้กลับบ้าน วันรับ
เก่าดีไม่รู้ที่
ขายของ เออ หิว เปล่าเปล่า
ปกติหรือเปล่า
เปล่าเปล่าบอกว่าไอ้นี่หิวต้องออกมาขาย เออ
เก่า
เดือดอยู่บ้าน ร้านน้อย เออรู้เรื่องเดี๋ยวเข้าไปรับลูกเดี๋ยวอาจจะกลับก่อนไปรับลูกก็แหละ เออเออเออ
หมดไม่ได้เลยปิวตาม
ได้ไหมเจ๊ลงได้ไหม <laughs> ไม่ขยับให้พอดีหลบแดดหน่อย แดดแรง
ลาดลี
เหมือนกันแวบๆมาเหมือนกัน <laughs> นานๆมาที
อืม
คนคนร้านน้อย อืม เงียบเลย
ใครเนี่ย โทษนะครับ โอ้โหเย็นปุ๊บปิวเลย
ฮัลโหลครับ
เชิญครับ ไหนบางจี๊ดว่ามากินวะ ไหนว่ามากินน่ะ หลอกแยะ อืม ผันนะมั้ง ไหนพี่ขอขอค่าโต๊ะหน่อย ใบครึ่ง
อืมเสียงกล้องดีนะ
โอ้ย กิ่งดังสะท้านเลยสักเลย
เออดังดี
เออ
แม่
<laughs>
ไม่มีตังค์กินข้าวเหรอ
ไป วับ อ๋อใส่ถุง
แล้วไม่เอากลางอ่ะ หาไม้เต๋าเลย
เราต้องถอดห่วงไง มือ หลุดออก อ่ะ หน่อย
เปิดเท่าไหร่
เอาสามบาทได้ไหม
สามบาท ไอ้ไม่ไหว <laughs> ใบครึ่งนะ
อะไรไป ได้
ใบครึ่ง อะไรนะพ่ออะไร
แหม
พ่ออะไร
ก็แฉ่ง เอาวัดนายหรือว่า บางตะบูนเนอะ
อันนี้เท่าไหร่
สองบาท
สองบาทเลยเหรอ
อ่า คือ
อืม
แต่ว่า
อ่า
ประจวบ
เออพ่อหนุน อืม ดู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 อุ้ยนี่ก็สวย
ใช่
โอ้ยอิจฉาตรงนี้จังเลยลมพัดเย็น
ใส่รวมใส่รวมเลยไหม
ชอบนะ เท่าไหร่ยี่สิบเอามาช่วยด้วย คิด
ความรู้ใหม่ในวันนี้คือการ lifting ที่คอทำให้กรอบหน้ายกกระชับได้ด้วย วันนี้มาใช้เวลาพิกัดร้านชาบูราคาบุฟเฟ่ต์แค่สองร้อยสิบเก้าบาทได้ทั้งสองซีซั่นมอชั้นสามร้านนี้มีชื่อว่าเจริญรสของข้างในวัตถุดิบไม่ว่าจะเป็นเนื้อผักของ พี่กัน พี่ไปอยู่ไหนมา พี่รู้ไหมว่าพี่ทำอะไรลงไป
โอเคนะครับ จบไปนะครับสำหรับตลาดนัดวัดรัตนไตรนะครับ ได้ของมาก็ พอสมควรนะครับ ก็ย่อยๆไป นะครับผมเดี๋ยว กลับบ้านเดี๋ยว สรุปให้ชมนะครับ โอเค อ่าโอเคครับผมก็มาถึงบ้านกันแล้วเนาะนะครับ สำหรับการเดินตลาด ตลาดนัดเขาเรียกว่าตลาดนัดแหละ ตลาดนัดวัดรัตนไตรนะครับ จังหวัดเพชรบุรีนะครับผมอ่าได้ข่าวมาจาก อ่า ลุงที่สนามพระนะครับ คนที่ อ่าไปคุยด้วยกับแกบ่อยๆนะครับ แกบอกมานะครับ แกบอกพิกัดมาว่า วัดรัตนไตรก็มีนะช่วงบ่าย ไปไปลองเดินดูมานะครับผมก็ได้มาห้าองค์เหมือนเดิมนะครับผมอ่าก็ได้อะไรมาบ้างนะครับ ก็จะเป็นย่อยๆนะพี่นะ จะมีตื่นเต้นอยู่แค่องค์เดียวนะครับ แล้วก็องค์นี้ก็ไม่ได้ถ่ายด้วยนะครับ น่าจะแบตกล้องหมดก่อน นะครับผม อ่าตรงนั้นก็จะย่อยๆนะพี่นะ อ่ะโอเคนะครับผม อ่ะองค์แรกเลยนะพี่นะ เป็นเหรียญเสมา นะครับของหลวงพ่อเสือนะ เป็นเหรียญเสมาพระพุทธนะ เหรียญเสมาพระพุทธก็คือเหรียญเอ่อ อ่าเหรียญพระประธานในพระอุโบสถของวัดนะครับผม แต่ว่าเหรียญนี้ผมไม่รู้ที่จริงๆ เขาเขียนว่าหลวงพ่อเสือด้านหน้านะครับ แล้วด้านหลังอ่ะจะมีรูปเกจิท่านหนึ่งอยู่นะครับ แล้วก็เขียนว่า วสวสกแค่นั้นเอง ก็เลยไม่รู้ที่นะครับ หาข้อมูลในเน็ตก็ไม่มีนะครับผม แต่เหรียญน่ะเบสิกเหรียญแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะพี่นะ อ่ะดู อืม ประมาณนี้พี่ ดูดิ เก่ามากนะพี่นะ น่าจะปีหนึ่งกว่าหรือสองกว่าเนี่ย ไม่แน่ใจ ดูจากสภาพแล้วนะครับ เนี่ย เหรียญพระพุทธนะ เป็นพระประธานในในโบสถ์นั่นแหละ เป็นหลวงพ่อเสือนะ ไม่รู้หลวงพ่อเสือวัดไหนนะพี่นะ เป็นเสมาแล้วก็ด้านบนเป็นเหมือนฉัตรก็สวยงามกันเลยทีเดียวนะพี่นะ หลวงพ่อเสือนะพี่นะ ดูเส้นดูลายก็แบบเก่าจัดนะพี่ ปีหนึ่งกว่าสองกว่าประมาณนี้แหละ ด้านหลังเป็น รูปเกจินะพี่นะ แต่ไม่รู้ที่ไหนนะพี่นะ อ่าด้านบนจะเป็นยันนะพี่นะรูปเกจินะครับ อ่าหน้าคมเม็ดตากลมดิกเลยนะครับแล้วก็ สลักตรงนี้ไว้ว่าวจุดสจุดกจุดนะพี่นะ แค่นั้นเองชื่อเชื่อไม่มีเลยมีแค่นี้นะครับก็เลยไม่รู้ที่นะครับ อ่านะครับเหรียญเนี้ยผมชอบผมก็เลยเอามา เหรียญละเท่าไหร่อ่ะไม่ถึงร้อยอ่ะพี่ผมไปต่อจริงๆเขาเอาเหรียญละร้อยนะแต่ผมไปต่อแม่ค้าเขา สองสององค์เนี้ย อ่าน่าจะน่าจะสององค์เนี้ยเนี่ย สององค์เนี้ยตอนแรกเขาคิดองค์ละร้อย ผมไปต่อเหลือร้อยห้าสิบ <laughs> นะครับก็น่าจะตกองค์ละเจ็ดสิบห้าบาทหรือเปล่าเออนั่นแหละ ครับแต่พระแท้พี่สวยสวยดีนะครับไม่รู้เล่นเท่าไหร่ด้วย นะครับเปิดในเน็ตก็หลักร้อยนะหลักร้อยต้นร้อยสองร้อยสามร้อยประมาณนี้ไม่เกินนะครับเพราะว่าไม่รู้ที่ไงไม่รู้เขาไม่รู้ที่เขาก็เลยไม่เล่นกัน นะครับผมอ่ะต่อไปเป็นเหรียญ ที่ว่าเลยแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นเหรียญนะพี่นะเป็นเหรียญอ่าปั๊มนะพี่นะเป็นเหรียญปั๊มอ่าพระสมเด็จพิมพ์เกตทะลุซุ้มนะพี่นะ อ่านะครับ นี่ด้านหลังจะเป็น รูปเกจินะครับเป็นของหลวงปู่จ้อยนะพี่นะ ด้านหลังเอาเอาด้านหลังก่อนเลยหลวงปู่จ้อยนะครับรุ่นแจกทานนะครับ วัดศรีอุทุมพรนะพี่นะ น่าจะแถวอีสานนะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะศรีอุทุมพร อายุครบรอบเก้าสิบสี่ปี มันไม่ค่อยชัดนะมันสะท้อนแสงเพราะเป็นกระไหลทองนะพี่นะเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ เป็นเหรียญเนื้อเนื้อกระไหลทองนะของหลวงปู่จ้อยนะครับเป็นพระสมเด็จ พิมพ์เกศทะลุซุ้มเห็นไหม แล้วก็ต่อโค้ดระฆังด้านหน้าด้วยตรงเนี้ย ตรงข้างหัวเข่าพระด้านซ้ายเนี่ยครับ สวยๆเลยนะครับเนื้อกระไหลทองแวววาววับเลยโดนแสงก็ ดูดิเหมือนทองจริงเลยนะพี่นะแต่เป็นกระไหลทองนะครับผม น่าจะออกปีประมาณปีสี่กว่านะถ้าจำไม่ผิดนะ ผมก็หาข้อมูลมาผ่านผ่านตามานะครับ ก็ไม่ค่อยเล่นหากันเป็นพระใหม่นะครับก็ร้อยสองร้อยเหมือนเดิมนะครับในในเว็บเขาเล่นกัน แต่ผมก็ได้มาแหละองค์ละเจ็ดสิบห้าบาทเนี่ยสององค์เนี้ยผมต่อแม่ค้าเหลือร้อยห้าสิบนะพี่นะ อ่ะย่อยๆวันนี้ย่อยๆนะครับผมต่อไปนะครับ อ่าเป็นเหรียญแบบแถวแถวแถวบ้านผมนะครับบ้านผมอยู่ร้อยเอ็ดเนาะแต่ ผมเคยเรียนอยู่มหาสารคามนะครับ อ่าเป็นเหรียญพระธาตุนาดูนนะครับเป็นเหรียญอ่าเนื่องในโอกาสนมัสการพระธาตุนาดูนนะครับ ส่องดูนะผมชอบมากเลยนะครับ เขาแกะบล็อกสดได้สวยแบบ ดูดิพี่แกะมือนะเนี่ย นมัสการ พระธาตุนาดูนนะ มันจะไม่ชัดเท่าไหร่นะเพราะพระอยู่ในกรอบนะพี่นะ สวยอะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะพี่นะ แล้วมีกระแสทองแดง ด้านหลังเป็นพระแม่โพธิ์ศพนะพี่นะ พระแม่โพธิ์ศพถือรวงข้าวนะพี่นะ คมๆเลย ปีเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจแป๊บนึงนะ มันเขียนอยู่แหละ แต่มันมองไม่เห็นนะ อ่ะ โอเค ส่องให้ละ มันจะอยู่ข้างล่างเนี่ย ปีสองห้าสามเก้านะพี่นะ น่าจะใช่แหละ สองห้าสามเก้า เออนะ สองห้าสามเก้า สามเก้าหรือสามแปดนี่แหละ สามเก้า อ่ะ ปีสองห้าสามเก้านะพี่นะ เหรียญพระธาตุนาดูนนะ ด้านหลังพระแม่โพธิ์ศพนะ แล้วก็มียันด้านบนเป็นยันห้านะพี่นะ สวยๆคลาสสิกเลย เนื้อมะขามเปียกเลยนะครับ ทองแดงรมดำเนื้อมะขามเปียก แล้วก็มีกระแสทองแดงวิ่ง สวยนะครับ องค์นี้ได้มาเท่าไหร่วะ องค์ละร้อยนะ องค์ละร้อยหรือเปล่า อืม องค์ละร้อย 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 เนี่ย ได้ ได้มาร้อยหนึ่งนะครับ องค์ละร้อย แต่เขาเล่นกันประมาณ อ่า ประมาณสองสามร้อยพี่ แต่ผมชอบไง ผมชอบ เพราะว่าเป็นเหรียญพระธาตุนาดูน ผมศรัทธานับถือพระธาตุนาดูนอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าตอนเรียนตอนอยู่มหาสารคามก็ไปกราบไปนมัสการองค์พระธาตุประจำนะครับ อ่า เขาเรียกว่าพุทธมณฑลอีสานนะ พระธาตุนาดูนเนี่ย น่าเที่ยวน่า อ่า ชมมากนะพี่นะ โอเคนะครับผม อ่ะ ต่อไปนะพี่นะ เป็นเหรียญของหลวงพ่อแฉ่งนะครับ เป็นพระดังของเมืองเพชร เมืองเพชรบุรีอีกเหรียญหนึ่งนะครับ อ่า ในพิมพ์เขาจะบอกว่าหลวงพ่อแฉ่งรุ่นแรกนะพี่นะ แต่ว่า อ่า เหรียญนี้ไม่ใช่รุ่นแรกนะ อันนี้ผมบอกเลย ผมมาตรวจดูแล้ว ถ้ารุ่นแรกเขาเล่นเป็นแสนนะพี่นะ หลายแสนด้วย แต่อันเนี้ยน่าจะเป็นบล็อกเสริมหรือแบบเขาทำเสริมมาบล็อกเสริม เขาเรียกบล็อกเสริม แล้วก็ อ่า จัดสร้างทีหลังนะพี่นะ อ่า ดูแล้วไม่ใช่เหรียญเก๊นะพี่ แต่เป็นน่าจะเป็นบล็อกเสริมจากที่ไปหาข้อมูลมา แล้วก็สอบถามบรรดาเซียนพระเซียนที่ ที่เขา อ่า คร่ำหวอดในวงการพระในเพชรบุรีนะพี่นะ อ่า จะเป็นหลวงพ่อแฉ่งนะครับ แต่ว่าหน้าเนี้ยจะเป็นบล็อกเสริมนะพี่นะ ถ้าหน้าบล็อกแรกเป็นแสนหลายแสนเลยพี่ พระอยู่ในกรอบจะไม่ชัดนะ วัดปากอ่าวบางตะบูนนะ เพชรบุรีนะ บ้านแหลมนะ อำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีนะครับ หน้านี้จะเป็นบล็อกเสริมนะพี่นะ เล่นกันไม่กี่ร้อยพี่ ผมเห็นนะผมก็ลองเอามาดูเพราะว่า อ่า คนขายเขาปล่อย เขาเปิดมาสามร้อยมั้งจำได้ ผมต่อไปร้อยห้าสิบนะพี่นะ ใบครึ่งนะครับ อ่า ก็ได้มาใบครึ่งนะ เอามาศึกษาเฉยๆ แต่ถ้าใครชอบก็สอบถามได้นะ ค่อยว่ากันราคานะครับผม เพราะผมได้มาใบครึ่ง ผมบอกราคาเลยแล้วกัน เพราะว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ อ่า ได้ชมคลิปอยู่แล้ว รู้แล้วว่าราคาเท่าไหร่แน่นอนนะ ผมไม่ตัดออกหรอกนะครับ อ่ะ ต่อไป <laughs> องค์นี้เนี่ยก็คือแบบ อ่า แบตกล้องหมดนะครับ ได้เป็นองค์สุดท้ายก่อนกลับนะครับ เป็นเหรียญพญาเต่าเรือนนะครับ พิมพ์พระปิดตานะพี่นะ พญาเต่าเรือนปกติเราจะเป็น เราจะเห็นเป็นพิมพ์พระสังกัจจายใช่ไหม ส่วนมากนะ แต่พระเป็นพระปิดตาเนี่ยไม่ค่อยเห็นนะ อ่า เหรียญนี้เป็นพญาเต่าเรือนนะครับ พิมพ์พระปิดตานะครับ เหรียญนี้ออกวัดโคนอนนะพี่นะ วัดโคนอนภาษีเจริญกรุงเทพนะ แต่ได้หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ แห่งวัดบ้านไร่มาปลุกเสกเดี่ยวให้นะครับ อ่า ออกน่าจะปีสามหกนะพี่นะ เนื้อทองแดงสวยๆเลยพี่ เต่าหลวงพ่อคูณออกวัดโคนอนนะพี่นะ พญาเต่าเรือน พิมพ์พระปิดตาหลวงพ่อคูณออกวัดโคนอนนะพี่ ปีสามหกนะพี่นะ อ่า ด้านหลังหรือด้านใต้ท้องเต่านะครับ ก็ยันหกทิศเหมือนเดิมนะพี่ หัวขาสี่ข้างแล้วก็หางนะครับ แล้วก็ตรงกลางเป็นยันสี่นะพี่นะ แล้วก็ต่อโค้ดวัดโคนอนนะพี่นะ ข้างล่าง แล้วก็เขียนวัดโคนอนภาษีเจริญนะครับ รุ่นนี้หลวงพ่อคูณปลุกเสกนะครับ หลวงพ่อคูณปลุกเสกเดี่ยวให้นะ นำไปปลุกเสกเดี่ยวให้นะครับ อ่า ราคาเล่นหากันหลักพันนะพี่ พันต้นๆนะครับ เหรียญนี้นะครับ พันสองพัน แล้วแต่ความสวยแล้วแต่เนื้อนะพี่นะ อ่า ออกปีสามหกนะพี่ หลวงพ่อคูณปลุกเสก ออกวัดโคนอนนะครับ ผมได้มาเท่าไหร่วะ อ่า ประมาณสี่หรือห้าใบแดงนี่แหละ อ่า ประมาณนั้น สี่ สี่ใบแดง ตอนแรกเขาเปิดมาห้า อ่า ผมต่อได้สี่นะครับ ผมเอามาสี่ใบแดงนะพี่นะ อืม ใครสนใจก็ลองต่อรองราคาดูนะครับ แต่พระเล่นหากันหลักหลักพันนะครับ พันสองพันนะครับ ประมาณนี้ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เพราะว่าตลาดนัดค่อนข้างเล็กนะพี่ มีประมาณสี่ห้าแผงเองนะพี่ ไม่เยอะ ไม่เยอะ ไม่เยอะเหมือน เหมือนตลาดจามจุรีนะครับ อ่าโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพระบ้านน่าเก็บ Amulet ด้วยนะครับ อ่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเผื่ออ่ารอบหน้าผมลงคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้มาชมกันนะครับอ่าร่วม เดินสนามพระไปด้วยกันนะครับผมก็จะพยายามไปหลายๆที่นะครับ พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยไปหาพระไปหาขุมสมบัติในกองในกองพระนะครับหรือว่าเขี่ยกองประคองชีพนะครับ นะครับผมก็ร่วมประจนภัยไปด้วยกันหาขุมทรัพย์ ที่เรียกว่าพระเครื่องราคาแพงไปด้วยกันนะครับผมก็ผมก็จะทำคลิปประมาณนี้นะครับแล้วก็ในช่องผมในทั้งช่อง YouTube และ TikTok นะครับผมก็จะทำคอนเทนต์ประมาณว่า อ่ะราคาพระเครื่องหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นนะครับแล้วก็ประวัติก็คือ Amulet Story นะครับในช่อง YouTube ก็จะเอาประวัติของเกจิดังของเมืองไทยมาเล่านะครับ หรือไม่ก็เอาประวัติการสร้างพระรุ่นนั้นรุ่นนี้ประวัติการสร้างพระสมเด็จประวัติการสร้างเหรียญเก่าแก่รุ่นนั้นรุ่นนี้มาให้ผู้ชมผู้ฟังได้ รับรู้ข่าวสารเพิ่มความรู้ไปด้วยกันกับช่องพระบ้านน่าเก็บ Amulet นะครับเพราะฉะนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ